สวัสดีกันด้วยนะครับนะวันนี้ผมนาย gg Gamer นะครับ เกม Minecraft Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี part ที่หนึ่งนะครับนะก็ ก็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 เดี๋ยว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  โอเคครับก็ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับนะก็ ก็ เริ่มต้นมาใหม่ก็ตัดไม้กันเลยครับก็ไม่รอช้านะฮะแล้วก็ ผมนี้ผมว่าผมจะคิดเลิกทำ channel แล้วนะครับแล้วก็ อยู่ดีๆก็อยากทำขึ้นมานะครับผมก็เลย เปลี่ยนใจ กลับมาทำ channel และลงคลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะดังกับเขาบ้างนะครับแล้วก็ อืม จะดังเหมือนเขาก็ได้นะครับแล้วก็ ทำไปเรื่อยครับเผื่อ มีคนดูสัก สิบสิบห้าคนก็ยังดีนะครับแล้วก็ อ่า พี ซี มาชุมนุมอะไรตรงนี้ นะ ถ้าผมนี่ผมก็ได้ ลงทีจะแพ็กไป นี่ไม่ใช่ทีจะแพ็กของเอ่อ พี ซี นะครับนะนี่ก็เป็นของบนคอมนะครับนะทีจะแพ็กนี้ เอ่อถ้าอยากลงก็คอมเมนต์ไว้นะครับนะเดี๋ยวผม จะลง คลิปให้นะครับจะสอนทำให้นะครับแล้วก็ ต่อกันเลยครับก็ ไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับเนี่ย ก็เล่นไปเรื่อยครับก็ เครื่องไม่แหลกนะครับนะช่วงนี้ ล้างเครื่องมาใหม่ก็ไม่แหลกเท่าไหร่ ก็ล้างเองเลยนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็ โอเคครับ ไปต่อ โอ้มีไม้ตรงนั้นไก่ไก่ ไก่ไก่ไก่จะไปไหนโอเคครับ เดี๋ยวขอ ซีนี้ก็เป็นซีที่ผม เอ่อ ไปเข้าเจอนะครับนะก็ เลยเอาไว้นะครับนะก็ เอามาเล่นซะเลยนะครับนะก็ เข้าท่านะครับนะเดี๋ยว ส่วนบ้านจะไปสร้างตรงนู้นครับนะก็ ไปบ้านกันเลยดีกว่าครับพอไปหาจุดที่เราจะสร้างบ้าน เดี๋ยวขอคาบอะไรก่อนนะครับแล้วก็ โต๊ะคาบแล้วก็ ไม้สักหนึ่งอันโอเคครับฝังปาบ ก็นี่ไอ้ขวานนะครับนะก็ pickaxe นะครับนะก็ดูขวาน นี่ pickaxe นะครับนะก็ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ไปกันเลยครับก็ ตรงนั้นมีวัวจัดการเลยครับมีไก่ด้วย ขอเนื้อหน่อยนะเจ้าไก่ จะค่อยขอขาเอ้ยแหลก ก็ เครื่องไม่ดีก็เอา หา ไม่ได้เลี้ยงวัว โอ้ เจริญในชาตินี้ ครับก็ที่ผมจะมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก็ มีลาวาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ โอเคครับก็มีลาวาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ อืม เดี๋ยวแถวนี้ผมจะสร้างบ้านนะครับนะเดี๋ยว เคลียร์ที่ก่อนนะครับนะก็ จะไม่สร้างบ้านหรอกนะครับนะก็ ยังจะไม่แล้วนะครับนะก็ จะยังไม่สร้างบ้านนะครับนะก็ ขอหาที่จะทำบ้านก่อนนะครับนะ แถวนี้แหละครับ ใช่เลยครับแถวนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะขอหาที่ ขุดหินก่อนเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นไปขุดหินนะครับนะ เดี๋ยวผม คิดว่าลงน้ำไม่จม โอเคครับ ก็ได้กี่นาทีแล้ววะ ห้าหรือเปล่าครับห้านาทีมั้งครับก็โอเค รู้สึกว่ามันเริ่มแหลกครับก็ ถ้าเครื่องร้อนมันก็เริ่มแหลกแล้วนะครับนะก็ ไล่ครับก็ ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ลื่น เดี๋ยวขอขุดหินก่อนนะไม่ ลูกไซมาตรงนี้จะแหลกนะครับนะก็ ขุดไปก่อนนะครับ คิดอยากจะทำ channel นะครับนะก็ มีกำลังใจขึ้นมาผมก็จะทำต่อนะครับนะก็ ดีๆคิดคิดได้ขึ้นมายังไงไม่รู้นะครับนะก็ อยากจะทำ channel เลย ลงคลิปดีกว่าพันนี้นะครับนะก็ สาเหตุที่ผมไม่อยากทำนะครับก็ มี ที่ว่า อือฮึ อือฮึ ก็ ที่ไม่อยากทำก็ <coughs> ว่าบ้านผมไม่มี Wi-Fi นะครับนะก็ ใช้ สามจี สามจี มันก็แรงอยู่นะครับนะ ก็ใช้ได้นะครับนะก็ แต่ว่าลงคลิปผมอาจจะลงดึกหน่อยนะครับนะก็ ที่มี Wi-Fi ก็ Wi-Fi เขาไม่ได้จ่าย มันจะมีที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่ไกลบ้านหรอกครับก็ จะมี Wi-Fi อยู่นะครับเขายังไม่ได้จ่ายคือไม่ ได้แก่อะไรนะครับนะก็ ก็เลยยังเล่นไม่ได้นะครับนะก็ ก็เขาเล่นเขาก็ให้เล่นอยู่นะครับนะก็ โอเคครับ เริ่มสร้างบ้าน ยังไม่สร้างยังไม่สร้าง ก็หาที่ดีๆอยู่ก่อนครับ ก็หาที่ดีๆอยู่ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเตาเผา เตาเผา หน้าตาเตาเผา นะ เตาเผากับไอ้นี่แตกต่างกันมากเลยครับ โอ้โห แตกต่างได้ขนาดนี้เลยแหละ อือหือ กินเลยครับ งำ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 โอเคครับก็ นี่อะไร ฮะ เฮ้ย ที่พรวนดินนะครับนะก็ ไม่ไหวจริงครับก็ ค้อนมาเลยโอ้โหแบตจะหมด เอาค้อนมาเลยครับก็ค้อนแล้วก็ ขวานหินนะครับนะก็ ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวขอคั่วก่อนนะครับคั่วคั่วคั่ว คั่วอยู่นี่นะครับแล้วก็ คนยังไงครับก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะอยู่ใต้ดินก่อนนะครับคืนนี้ ก็ทุบสิทุบทุบทุบเอาตัวนี้ทุบดีกว่าจะได้พังก่อน ทุบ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 กว่าจะแตก ทุบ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 โอเคครับก็ ตั้งเตาเผาไปก่อนเลยนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมเงียบไปนะครับนะก็ เอามาสัก สิบก็แล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวขอ วางเออ โอคาบนะครับนะก็ คาบมาเลยตบๆโอเค วางเข้าไปครับ ปะ อือหือเตาเผา สีสวยเหลือเกิน อือหือ ก็อุดไว้ก่อนนะครับนะก็ ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ มีเสียงมาด้วยนะครับแล้วก็ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินนะครับนะ ดูท็อต อือหือ ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์บอกนะครับแล้วก็ ทักมาในเฟซก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับนะ หลายคนก็อาจจะรู้เฟซผมแล้วแล้วนะครับนะก็ ทักเข้ามากันได้นะครับนะก็ พี่ สอนลงที่จะแพ็กบนคอมหน่อยก็ เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับนะเดี๋ยว ก็โอเคครับ ใช้ตัวนี้จะดีกว่าครับ โอเคครับ อืมเราเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวปักคอร์สก่อน มืดมืด มันมืด โอเคครับเดี๋ยว ทางเข้าเลยโอเคครับ นี่ก็ผมจะทำเป็นเอ่อ อืมทำเป็นอะไรดีครับ อืมโอ้ยมา นี่ปักคอร์สทุบทุบ ไม่ขี่ลงมา ครับ ถอดถอดเดี๋ยวเดี๋ยว ถอดถอดถอดอุ้ย กระโดดได้ไงวะ ดาบไม้ไม่อีกได้ ดีได้ดาบไอ้นี่มากกว่าครับก็ ป้องกันตัวหนึ่งอันครับ นี่แหละทอดทอด อืมมีคิปเปอร์ คืนนี้อันตรายนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะหาที่จะแพ็กใหม่มาลง ให้เรื่อยๆนะครับนะก็ ใครอยากได้ที่แพ็กอะไรเดี๋ยวผมหามาให้นะครับ มามาอย่าระเบิดอย่าระเบิด เดี๋ยวขอลงทำไปลงทำไป ทำไปแล้วก็อุดอุด อือหือเก็บไม่ทัน โอ้ โอ้ รู้สึกว่าข้างนอกเริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับแล้วก็ กี่นาทีแล้ว โอ้ผมจะไปตัดต่ออีกนะครับแล้วก็ คลิปละไม่เกินยี่สิบก็แล้วกันนะคลิปอย่างน้อยก็ให้ได้สิบห้าสิบหกนาทีขึ้นไปนะครับแล้วก็ <coughs> มาขุดไอ้นี่กันต่อดีกว่าครับก็ โอ้โห ถ้ารู้อย่างเงี้ยขุดมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะทำเป็นเหมืองของผมเองนะครับนะก็ จะมีทางลงไปนู้นนะครับนะก็ โอเคนะครับนะก็ ก็ไปดูหน่อยที่ดูหน่อย ไม่อยู่แล้วแล้วนะครับนะก็โอเคครับก็ อืม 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 โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับนะก็ ชอบมาก็อย่าลืมกดแชร์นะครับนะก็ channel นี้เป็น channel เปิดใหม่นะครับนะก็ ก็ไม่ดีตรงไหนก็เตือน ด้วยนะครับนะก็เม้นบอกเฮ้ยตัวนี้เป็นยังไงตัวนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าอะไรอะไรก็ บอก กันด้วยนะครับนะก็ นี้ก็ผม ขอลากันไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย